ครับนะ ผมก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาปลาลงบ่อพักนะครับนะ นี่ครับ ก็เหลือเป็นๆมาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับนะ นี่โอ้ยแข็งแรงดี ไซส์มีแต่ไซส์โลโลขึ้นนะครับนะ นี่ครับไซส์นี้ ครับ ครับไซส์โล อันนี้ผมปลดอาวุธมาแล้วนะครับ ไม่มีอาวุธละ ไซส์ที่สวยนะครับนะ นี่ไซส์นี้เลย แข็งแรงครับ เพราะว่าเอาใส่ออกมา สองตัว นี่ครับไซส์โอ้โห สามตัว นะครับ สี่ ห้า เป็น 10เหมือนกันครับนะ โอ้ตัวเล็ก เป็น 10กว่าตัวนะ ครับ อยากเข้ามาเข้าอยู่ ผม ตัวที่อยู่มันตาย
ไม่ตายสักตัว แต่ตัวที่อยู่สามตัวสี่ตัว